ดี เจ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Daikin Max Inverter เย็นเร็ว ทน เต็ม max ต้อง Daikin Max Inverter
สวัสดีวันใกล้เคียงกับวันหยุดค่ะคุณผู้ฟัง เพราะอะไรวันนี้วันพฤหัส เราจะเรียกมันว่าวันใกล้เคียงวันหยุด ซ้อมซ้อม ซ้อมผ่อนคลายค่ะ คุณกวงคะ ดิฉัน ดิฉันผิดเหรอคะ ถ้าดิฉันจะซ้อมผ่อนคลายวันนี้วันหยุดอะค่ะ
อยู่ดีตาก็มองบนเลยอะ
ทำไมอะหมายถึงว่าจะหลับเหรอ
<laughs> งงกับการซ้อมวันหยุดของคุณ
ทำไม เราต้องซ้อมวันหยุดก่อน เพราะพรุ่งนี้จะเป็นพรีวันหยุด
ฟรีวันหยุดอืม
วันนี้ก็คือจะซ้อม มันทำให้การทำงานมันจะผ่อนคลาย
ครับ อะฮะ
มันจะได้แบบเออ รู้สึกเบาสบายหน่อย คิดไปเลยว่าเย็นนี้จะกินอะไร
อืม อือฮึ
ใช่ป่ะ
ครับ
จบจบไม่ต้องคิดเยอะ เหนื่อย ก็เดี๋ยวเคลียร์งานให้จบจบกันไป มีงานอะไรก็เคลียร์ให้เต็มที่เต็มความสามารถเหมือนที่อ้อมติดคุณผู้ฟังไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่า วันนี้เราจะมาด้วย full list ของเพลงอะไรคะคุณกวาง
เพลงชื่อยาว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคนช่วยคิดมาเต็มเลย เพลงที่หนึ่งอ้อมเริ่มที่นิมมานซอยเก้า
ครับ
คุณว่ายาวไหมล่ะ
อา พอสมควร
นิมมานซอยเก้ามันต้องยาวแน่ๆเพราะว่าจากหัวมาท้ายอย่างน้อยต้องหลายหลายร้อยเมตร
อืม หมาย หมายถึงต้นซอยไปยันท้ายซอย
ถูกต้องนิมมานซอยเก้ายาวไหมล่ะ
ครับ อืม ยาว
ถูกป่ะ ความเศร้าในนั้นยาวแน่นอนเวลามันเหงา
อือฮึ
แต่ทีนี้เพลงถัดมาค่ะคุณผู้ฟัง โหจะอ่าน ให้อ้อมอ่านเรียงกันไม่เว้นเลยป่ะ
อา ว่าไปครับ
ความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียงจะผ่านวาเลนไทน์แต่สุดท้ายก็ต้องเหงาอยู่เหมือนเดิม กี่เพลงรักที่ผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใช้กับใครสักทีคนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์คุณคิดว่านี่กี่เพลง
<chuckles> ไม่ทันนับเลยอะ
ฮะ
ไม่ทันนับเลยอะ
คุณผู้ฟังที่อ้อมพูดทั้งหมดยาวป่ะ
ยาวครับ
นี่คือชื่อเพลงนะคะ
ครับ
อ้อมบอกแล้วเริ่มต้นที่ยาวมากกว่าใครเลยนิมมานซอยเก้า
อือฮึ
แล้วต่อที่ความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียง
คือการ ลาโดยไม่ต้องออกเสียงใดอืม
น้องเต้นนี่ถือว่ายาวนะ
อืม ครับ
ถ้าคุณนับพยางค์
อือฮึ
มือคุณสองมือเนี่ย ทะลุนะ ความเฉยชาคือการบอกลาโดยไม่ต้องออกเสียง
สิบสอง อืม
ซัดไปสิบสอง
อือฮึ
และล่าสุดเพิ่งเปิดไปเมื่อวานเป็นต้นกำเนิดของเพลงยาวเลย
ครับ
ไม่ใช่เพลงโบราณนะเพลงยาวอันนั้นอันนั้นแบบแบบไทย
อือ ๆ ๆ
จะผ่านกี่วาเลนไทน์แต่สุดท้ายก็ต้องเหงาอยู่เหมือนเดิม
โอ้โฮ สิบห้า พยางค์
สิบห้าให้มากกว่านี้มีไหมเล่า
อืม
กี่เพลงรักที่ผ่านไปก็ยังไม่เคยได้ใช้กับใครสักที่
ได้ใช้ ใคร ที่ สิบหก ชนะไปหนึ่ง
สิบหก ถูกหรือเปล่าแต่เขียนออกมาอาจจะดูเหมือนสั้นกว่าแต่คำว่ากี่คำว่าก็คำว่าที่คำว่าไปมันจิ๊บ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 ใช่ปะล่ะ
อืม อือฮึ
อ่ะส่งเข้าประกวดต่อ คนเราจะแอบรักใครสักคนได้นานแค่ไหน
ครับ
สิบสองนี่ก็ไม่ใช่น้อย
อือฮึ
ถูกไหมคะสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณคิดว่าเพลงนี้ยาวปะ
อ่า แล้วแต่ว่าเราไปถึงไหน
ถูกต้อง
ครับ
<laughs> ก็ถ้าชั่วโมงหนึ่งมันได้ตั้งสี่สิบโลยาวกว่านิมมานอีกคุณกวางถูกปะล่ะ
ครับ
หนึ่งกิคุณใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงคุณไปยาวกว่านิมมานแล้วอ่ะสี่สิบกิโลหนึ่งชั่วโมงก็แปลว่าหนึ่งนาทีคุณก็เกือบกิโล
อือฮึ
คุณชนะทุกเพลงไหม
อือฮึ
อ่ะถูกหรือเปล่าแต่คุณอาจจะไม่ชนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
พยางค์อาจจะไม่ยาวมากแต่ความยาวคือยี่สิบสี่ชั่วโมงคูณเจ็ดโอ้โหแล้วมีทั้งปี
อืม ครับ
ตลอดตลอดชีวิต
อืม
ถามว่าเพลงนี้ยาวไหมคะ
ใช้ได้
ฮะ
<chuckles>
อ่ะแล้วอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยพี่อ้อมเบื่อขอเพลงตืดๆเพลงอะไรเพลงตืดๆเพลงอะไรเพลงตืดๆไหนบอกมาสิ
<laughs> อืม เออ ลองบอกมา
อ่ะไหนลองบอกมาว่าเพลงตืดของคุณคือเพลงอะไร
ครับ
ระบุสิเพราะตืดคุณอาจจะไม่เท่ากับตืดคนอื่น
อา ใช่
เพราะฉะนั้นระบุชื่อเพลงกันมาเลยถูกปะล่ะ
ถูกครับ
อ่ะถ้าตืดดิฉันอ่าถ้าคนยุคอีฉันถ้าเขาบอกตืดเดี๋ยวเขาจะไปนึกถึงน้องตองมืดตื้อตือ
อือฮึ อามืดตื้อ ๆ ก็ตื๊ด
อ่ะเป็นตืดไปในยุคนั้นแต่ถ้าวันนี้ตืดเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะ
อืม ใช่ครับ
อ่าเจ้าอ่าเจ้าหนูเนี่ยมิลลิ
อามิลลิอืม
ตืดไหมล่ะ ถูกป่ะ
ใช่
นั่นก็ตืดไหมใช่ไหมล่ะอ่ะเพราะฉะนั้นคุณฟังบอกมาเบื่อก็อ่ะนึกชื่อเพลงไม่น่าเบื่อไหมหรือคุณผู้ฟังบอกพี่ก็เบื่ออยู่ไงนึกไม่ออก
อืม อือฮึ อือฮึ
หรือชื่อเพลงตืดๆมีไหมไม่น่ามีไหมชื่อเพลงตืดๆทางเราก็ไม่น่านะคุณผู้ฟังส่งข้อความบอกว่าซ้อมมันหยุดตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปอันนั้นเขาเรียกค้างเสาร์อาทิตย์
ขยันซ้อมเสียด้วย <laughs>
เธอเธอเร็วไปถ้าเธอซ้อมมันหยุดตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยแปลว่าเธอเสาร์อาทิตย์เธอยังยังเป็นบรรยากาศเสาร์อาทิตย์อยู่เลยเธอใจเย็นหน่อยอ่ะเธอใจเย็นเธอใจเย็นนะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังเพลงอะไรที่มันตื้อสำหรับคุณคุณลองบอกมาจะเป็นรุ่นไหนถ้าเกิดเรียงให้ได้เดี๋ยวจะเอามาเรียงรวมกันถูกไหม
ครับ
วันนี้ถามหน่อยสิคืออ้อมอ่ะดูซีรีส์จริงๆมันมีซีรีส์หลายอันที่น่าสนใจและดูก็ดูดูข้ามๆอ่ะนะมันก็สนุกดีแต่เพราะว่าบางทีทนไม่ไหวช่วงที่บีบคั้น
ครับ อืม
แต่ The Glory เนี่ยรอรอที่จะดูเพราะว่าอยากรู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไงมันน่าจะมาอีกแปด อี พี ป่ะ
น่าจะ
เนี่ยมันน่าน่าน่าสนใจตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับ
อือฮึ
The Glory อ่ะอ้อมถามคุณผู้ฟังสั้นๆง่ายๆเลย
ครับ
คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยที่อยากจะปรับไหมคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ถึงพร้อมและไม่ต้องปรับอะไรเลยไหมอ่ะเป็นไปได้นะ
อืม
ถ้าเขามองตัวเองอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนใครถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ไม่ได้ผิด
อืม
หรือเอาจริงๆคุณมีนิสัยที่คุณคิดว่าคุณอยากเปลี่ยนไหมคะเช่นทำนิสัยเนี้ยตัวเองพอทำขึ้นมาแล้วก็จะแบบเอ้ยเมื่อกี้ไม่น่าเลยอะเอาอีกแล้ว
อืม
เออไม่น่าเลยอะ
อืม
หรือมันไปเอฟเฟกต์กับคนอื่น
อืม
หรืองานหรือความรู้สึกคนอื่น
อืม อืม
ถูกไหมคะมีไหมคุณผู้ฟังคุณมีนิสัยที่คุณรู้สึกว่า อยากปรับไหม
อืม
กวงมีไหม
มี
กวงมีอะไร
มีอย่างเช่นเนี่ย ทุกวันเนี้ยเวลาผมเห็นที่บ้านมันจะมีกองหนังสือผม เฮ้ย <tsk> เดี๋ยวต้องจัดเสียหน่อย
อืม อืม
พอถึงเวลาก็เอาไว้ก่อน
ผัดวันประกันพรุ่ง
อืม ไปเรื่อย ๆ
ถูกไหม
ทุกวันนี้ ยังไม่ได้ จัดเลย
นั่นคือผัดวันประกันพรุ่งถูกไหมคะ
ใช่ครับ อืม
อ่าอ่ะคุณผู้ฟังแต่เอาว่านะเวลาที่เรากล้าตอบได้ว่ามีมันคือการที่เรากำลังยอมรับ
อือฮึ
แต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้แปลก
อืม
ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันโอเค
อืม โอเคแล้ว
และไม่เดือดร้อน
อืม
เราแค่มาชวนถามดูว่าคุณคิดว่าคุณมีหรือไม่มีหรือเปล่าใช่ป่ะแล้วมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันน่าสนใจมากเลยนะคะเพราะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็มีเรื่องให้ต้องขึ้นไม่ได้ขึ้นกับคนอื่นเลยนะขึ้นกับตัวเองเพราะว่าอะไรบางอย่างที่มัน control ไม่ได้เออแล้วพอเรารู้สึกว่าบางครั้งการที่เราจะตั้งใจจะเปลี่ยนนิสัยบางอย่างแล้วเราจะใจร้อนว่าคิดจะเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนได้สิ
อืม
พอมันเปลี่ยนไม่ได้ก็หงุดหงิด
อืม
แล้วแบบทำไมยังทำไม่ได้วะอุตส่าห์อุตส่าห์ทำแบบนี้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะคะคุณผู้ฟังในหลายๆเรื่องในหลายๆมิติเลยแต่มันต้องมีความตั้งใจเป็นพื้นฐานก่อนและอีกอันหนึ่งคือต้องให้เวลากับมันถูกไหมเพราะฉะนั้นไหนลองบอกมาสิถามจริงๆคุณคิดว่าคุณมีนิสัยที่คุณรู้สึกว่าอยากปรับหรืออยากเปลี่ยนไหม
E F M Shock News.
ตอนนี้บ่ายสามโมงกับอีกสี่สิบสามนาทีสิ่งที่อ้อมถามคุณผู้ฟังเอาไว้นะคะคือคุณคิดว่า <coughs> คุณมีนิสัยอะไรที่อยากจะปรับหรือว่าเปลี่ยนสักนิดหรือเปล่าถูกป่ะเพราะว่ามันทำไปแล้วแล้วก็จะแบบเอ๊ะหรือเราก็จะรู้ตัวว่าเออมันไม่น่าเลยน่ารักนะคะมีคุณผู้ฟังหลายคนก็ส่งมาบอกว่าก็อยากเปลี่ยนหลายอย่างบางคนก็ระบุมาเลยว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ที่ร้อนนะคะอยากจะปรับเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขเพราะว่าพอถึงเวลาก็ประหลอดแตกเกือบทุกครั้งในขณะบางคนอาจจะบอกว่าเห็นผู้หญิงสวยแต่งหน้าแต่หนูไม่ได้แต่งก็คิดว่าตัวเองไม่สวยอ่ะคุณผู้ฟังมีอะไรอีกที่ตัวเองอยากปรับหรือว่าเปลี่ยนบอกมานะคะส่วนบางคนอาจจะคิดว่าที่ฉันเป็นมันดีอยู่แล้วแต่คุณอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่คุณเป็นนิดนึงอาจจะกระทบคนอื่นอยู่อันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเขาบอกคุณและเขาร้องขอคุณว่าช่วยลดละอะไรบางอย่างหน่อยอันนี้ก็ควรได้ยินไว้ด้วยนะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเรามีความสุขบนความทุกข์คนอื่น
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ